เฉลยแบบฝึกหัดท้าทายนะคะ หน้าที่ 63 เติมเลขโดดที่หายไปข้อที่ 1 ใหญ่เรามาดูเลยว่า มีอะไรบวกกันบ้างแล้วได้0ข้อนี้คุณครูจะเอาตัวง่ายๆเลย0บวก0ได้0หลักหน่วย ต่อไปหลัก10มีอะไรอีกบวกกันได้0 0บวก0ก็ได้0ต่อไปหลักร้อยมีอะไรบวกกันได้0บ้าง0บวก0ก็ได้0ต่อไป หลักพันมีอะไรบวกกันได้0บ้างคะ0บวก0ก็ได้0ต่อไป หลักหมื่นมีอะไรบวกกันได้10บ้าง หลักหมื่นเราจะดูตัวนี้นะ เพราะมันมีตัวข้างหน้าคือเลข1อะไรคะ5บวก5ได้10นั่นเอง หรือเด็กๆจะเอาเป็นตัวอื่นก็ได้ เช่น6บวก4 7บวก3 9บวก1อย่างนี้นะคะ ข้อที่2นะคะ หน้า63 เขาให้หาตัวตั้งลบด้วยตัวลบเนาะเขามีผลลัพธ์มาให้ก็คือ 88,888 ข้อนี้ครูจะได้ตัวตั้งก็คือ 100,000 ค่ะเด็กๆครูกำหนดตัวตั้งเป็น 100,000 แล้วตัวลบตัวที่นำมาลบของคุณครูล่ะ คุณครูจะหาได้ยังไง คุณครูจะหาได้จากตัวตั้งก็คือ 100,000 ลบด้วยผลลัพธ์หรือคำตอบก็คือ 88,888 นั่นเองค่ะทีนี้ครูก็ลบเลย0ลบ8ในหลักหน่วยลบไม่ได้ ซึ่งถ้า0ไปยืมตัวหน้าก็ไม่มีอีก ฉะนั้นเราจะทำวิธีการยืมแบบทดไปนะคะ เราจะดูที่หลักแสนก่อน 1 ในหลักแสนให้เขายืมไปแล้ว 1 จะลดลงเหลือ 0 0 ในหลักหน่วยจะมีค่าเท่ากับ 10 0 ในหลัก 10 จะลดลงเหลือ 9 0 ในหลักร้อยก็จะลดลงเหลือ 9 เพราะให้เขายืม 0 ในหลักพันก็ลดลงเหลือ 9 0 ในหลักหมื่นก็ลดลงเหลือ 9 ทีนี้ลบกันได้แล้ว 10 ลบกับ 8 ได้ 2 ต่อไปลบหลัก 10 9 ลบ 8 ได้ 1 หลักร้อย 9 ลบ 8 ก็ได้ 1 หลักพัน 9 ลบ 8 ก็ได้ 1 หลักหมื่น 9 ลบ 8 ก็ได้ 1 ฉะนั้นตัวที่นำมาลบของคุณครูก็จะได้ว่า 112 นั่นเองค่ะ มีคำตอบมากมายนะคะ เด็กๆตอบแบบอื่นก็ได้นะคะ ข้อที่ 2 กำหนดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมและวงกลมแทนเลขโดดนะคะ ถ้าสี่เหลี่ยมบวกสามเหลี่ยมบวกวงกลมเนี่ยเท่ากับ 23 เติมคำตอบก่อนอื่นเด็กๆต้องมาดูคำว่าเลขโดดก่อน เลขโดดก็คือเลขที่มีตัวเดียวก็จะเช่น 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่คือเลขโดดนะคะ คุณครูจะได้ว่า สี่เหลี่ยมของครูเนี่ยคือเลข 9 สามเหลี่ยมคือเลข 8 วงกลมคือเลข 6 เด็กๆลองบวกตามดูนะคะ 9 บวก 8 ได้ 17 17 บวกกับ 6 เป็น 23 ฉะนั้นคุณครูจะมาไล่เขียนทีละตัวนะคะ สี่เหลี่ยมคือเลข 9 ครูก็ใส่เลข 9 ไว้ข้างบน ต่อไปสามเหลี่ยมครูคือเลขอะไรคะ เลข 8 ค่ะ ครูก็ใส่เลข 8 ไว้ข้างบนสามเหลี่ยม และต่อไปวงกลมครูคือเลข 6 ครูก็ใส่วงกลมไว้เลข 6 นะคะ ทีนี้คุณครูก็จะได้แล้ว 3 จำนวนมาบวกกัน จำนวนแรกคุณครูจะได้ว่า 986 จำนวนที่ 2 ครูจะได้ว่า 698 จำนวนที่ 3 ครูจะได้ว่า 869 เด็กๆนำ 3 จำนวนนี้มาบวกกันค่ะ จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ คิดในกระดาษทด ได้คำตอบ 2,553 นั่นเองค่ะ